นั่นน่ะ
ค่ะ
อ่าก็เห็นอยู่ต้นกล้วยเลยสามหนึ่งงวดที่มาทายตอนนั้น
ครับ
ไม่เห็นอยู่ข้างหลัง สามหนึ่งเจ้าของบ่มักสามหนึ่ง
ค่ะ
ได้ไปซื้อแต่
อ่ะเชิญ
เนาะแม่ตานีอยู่พุ่น
ผิดกี่งวดเหรอ สิบสามผิดหนึ่งบ่ สิบสามงวด
อืม จ้ะ
เป็นเป็นแม่ตานี่บ่ครับ
ครับ
อืมครับ
หนึ่งปีสิบสามงวด
หนึ่งปีผิดสามเทื่อ
วันนี้เพิ่นได้แล้วยัง
เร็วๆเร็วๆไปเสียบไปฟังกับฟังเลย สี่ห้าแปดมา
เฮ้ย
แม่ตัวนี้ให้โชค
เพิ่นให้โชคบ่ครับ
งวดแล้ว
ผิดกูงวดเลยเดี๋ยว
เนาะแม่ตานีอยู่พุ่น
ผิดกี่งวดเหรอ สิบสามผิดหนึ่งบ่ สิบสามงวด
อืม
เป็นเป็นแม่ตานี่บ่ครับ
ครับ
อืมครับ
หนึ่งปีสิบสามงวด
หนึ่งปีผิดสามเทื่อ
วันนี้เพิ่นได้แล้วยัง
เร็วๆเร็วๆไปเสียบไปฟังกับฟังเลย
นี่แล้วท่านผู้ชมครับ
ไปเบิ่งบรรยากาศสดๆไปนำกันเด้อครับเด้อ
อย่าลืมเด้อ กดไลค์กดแชร์กำลังใจ
ใช่หนาเด้อ
เห็นไหม
หึเพิ่นมาให้ถ่ายหน้าบ่ครับ
นะ เพิ่นใช้หยังโอ้ เพิ่นเพิ่นขอเก็บเป็นความลับเพิ่นว่าเบิ่งเดี๋ยวทายเอาแต่ต้นกล้วยเพิ่นว่า
ข้างล่างนี่เป็นสองนะเจ๊เนาะแปดข้างบนใช่ไหม
ใช่ ใช่
แสดงว่าเห็นเป็นตัวเดียวกันอยู่นะคะ
เห็นไหม เห็นเหมือนกันไหม
เอฟ ซี
สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางนะครับ
เป็นแปดสองนะคะเอฟซี
ขออนุญาตเด้อมาขอพรขอโชคลาภนะครับ
อันนั้นเหมือนเหมือนสี่เหมือนสี่สามหรือเปล่าเจ๊หรือสี่เจ็ดน่ะมุมมุมใกล้ๆผ้านั่นเจ๊ตังเห็นน่ะ
นั่งมองมองดู
เพิ่นให้แล้วบ่ครับ
ใช่ไหม
เพิ่นเห็นตัวใดครับ
ก็
เจ๊ตังเห็นเป็นเออเออแต่ว่าแปดสองเห็นตัวเดียวกันกับเจ๊แต่ว่าตรงใกล้ๆผ้าอยู่มุมที่เป็นไอ้เขียวๆอะค่ะ เอฟ ซี มองเหมือนเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นสี่เจ็ดหรือว่าสี่สามนะคะ อันนี้เห็นด้วยตาแอดมินนะคะ
ให้ดูตรงไหนครับ
นั่งไง
ถ้า ถ้าท่านผู้ชมเห็นก็ลอง
เห็นไหมตรงดำๆตรง
ขยับไปใกล้ๆได้ไหมครับเนี่ย
คอมเมนต์มาดูนะคะ
ได้ค่ะได้
ขออนุญาตเด้อเพิ่นว่าเพิ่นเห็นตัวเลขนะครับ
ระวังต่อนะคะ
อยู่ข้างบนบ่ครับ
ระวังต่อตอดนะคะ
ใช่นั่นไง
อืม
ระวังต่อนะคะ
ต่อต่อ
ต่อมีต่อด้วยนะครับ
คุณ
มีต่อนู่นเขามาเอาน้ำหวาน
ต่อต่อเต็มมาต่อเสือพร้อม
บ่
เนาะ
ดูดูตอนมันออกเป็นฉัตรเลยเหมือนเหมือนในฉัตรกล้วยเลย
อ๋อขออนุญาตเด้อ
อย่าไปใกล้เลย
ไอ้ฉัตรไอ้นั่นเลยเห็นไหมเหมือนดอกบัวเลย
เนาะ
อันตราย
อืม ไหนนะอ๋อ
เจ๊ตังขออนุญาตถอยมา
นี่บอก
ดูมีแฟนชัดที่นี่
ก่อน
อ๋อ
ดอก มันไม่งามแล้วเนี่ยมันโดนฝน
แล้วคุณคุณคุณพี่เห็นเป็นอะไร
เออ ขอให้เจ้าของนะครับบอก
อ๋อตรงนี้ตรงนี้เป็นแปดสองแต่ว่าเลขที่ฝันได้น่ะหกแปดกับสี่สอง
อืม ฮะ
แปดสอง
หกแปดกับสี่สอง
เนี่ย
บอกคุณตานีตรงนี้นะครับ
เนี่ยเนี่ย ตรงตรงเนี้ยเลขแปดอย่างชัดเลย
อ่าครับ
ซอยกันเบิงเด้อครับ เด้อซอยกันเบิงนะครับ
เจ๊ตังก็เห็นเหมือนเจ๊นะ
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
ระวังต่อด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
สำหรับอันนี้จะเป็นตัวเลขของแม่ตา
คุณ คุณพี่เห็นเป็นตัวใดนะครับ
แม่ตานี
อะไรนะ
ที่
แม่ตานี
เจ๊เจ๊บอก
กับแม่ตานีไหมครับ
คนเขียนนะ
อ๋อ
อันนี้แม่แม่
แม่ตานีก็นี่แหละก็เห็นตรงนี้แหละแปดสอง
ตรงไหนครับ
ขอโชคแม่ตานีนะคะ ได้มาแล้วเก้าเดือนติดเจ๊บอก แต่ว่าหลุดอยู่สามงวด แต่วันนี้นะคะ เราก็ได้ตัวเลขความฝันของเจ๊นะคะ แล้วก็ตัวเลขที่ต้นแม่ตานี ส่วนความฝันนะเจ๊บอกว่า เอ่อไม่ขออนุญาตเล่านะคะ ให้แต่ตัวเลข ถ้าเรามีโชคเราก็คงจะมีโชคนะเจ๊เนาะ
ใช่
อ่ะสำหรับตัวเลข S A
ฝันแปลกนะเจ๊ฝันแปลกกว่าครับการเราความฝัน
แต่จริงๆอ่ะอยากให้พี่แกมาเพราะพี่แกเพิ่งฝันเมื่อคืนนี้เอง
ครับ
ความฝันแกน่ะแก
แต่อันนี้ของเจ๊ใช่ไหม
ใช่
เจ๊อะไรครับ ขออนุญาตครับ
ดวงจ้ะ
เจ๊ดวง
ดวงกมล
เจ๊ดวงคนฝันแม่น ใช่ไหมคะ
<laughs> ก็เวลาบอกเขาทีไรมันมักจะแบบบางทีก็แต้มหนึ่งนะ
แต่ว่าให้แค่ตัวเดียวไหม
ใช่ก็ให้แค่นี้แหละ
ก็ ก็โอเคนะ
ไม่ไม่ไม่เคยเยอะ
มันก็ธรรมดาเป็นขึ้นแต้มลงแต้มนะเจ๊เนาะ
ไม่ไปซื้อกับพี่แกเข้าไปซื้อกับใครกับคนที่บ้านนี้อะ
มันไม่เป็นไรเจ๊ไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาก็ได้
เจ๊ไป ไปซื้อกับใครนั่นแหละ
ไม่ต้องเอ่ยเขา
แกก็ไปซื้อด้วยตลอด
เจ๊เห็นที่แม่ตานีตัวไหนนะครับ
แม่ตานีเห็นแปดสองจ้ะ
แปดสอง
เลขฝันเลย
เลขเลขฝันสี่สองกับหกแปด
สี่สองกับหกแปด
ฝันสี่สองกับหกแปด แค่นี้ใช่ไหมครับ
แค่นี้จ้ะ
สามตัวมีไหมครับ
สามตัวไอ้สามสี่สอง
สามสี่สอง
สามสี่สองนี้เป็นเลขธูปที่จุดจากแม่ตานีนะ
ครับ แม่ตานีเคยเคยให้โชคใช่ไหมครับ
ก็ให้มาก็ได้กับแม่ตานีตลอด
อืม ครับ
ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เก้าเดือนก็ได้กับแม่ตานีตลอด
ได้ทุกเดือนว่างั้นเถอะ
ใช่ได้ได้ทุกได้ทุกงวดอ่ะไม่ฝันก็บังเอิญมาเห็นไม่เห็นก็ฝันอยู่อย่างเงี้ยก็คือได้เลขอยู่ในในเนี้ย
เออแล้วทำไมรู้ว่าตรงนี้แม่ตานีมาอยู่นี่ รู้ได้ไงเจ๊
ก็ก็รู้ก็รู้ว่าเป็นกล้วยเป็นต้นกล้วยตานีไงเป็นเป็นเป็นต้นกล้วยตานีทีนี้ด้วยด้วยคือกล้วยทำไมมันไม่แตกหน่อทำไมไม่มีไม่มีปีไม่มีอะไร
ก็เลยมาขอโชคใช่ไหม ค่ะ
เป็นต้นกล้วยสองต้นหนึ่งมันตายไปแล้วนะต้นนั้นน่ะต้นนั้นน่ะตอนถูกต้นที่ว่าตายน่ะเก้าสอง
ค่ะ
พอถูกเสร็จ
เจ๊ดวงนะคะเอฟ
พอถูกเสร็จสามวันต้นหัก
ซี สำหรับตัวเลขของ
ตาย แล้วก็เหลืออยู่ต้นเดียวเนี่ยเหลือต้นเดียวนี้ทีดีพอดี
เจ๊ดวงนะคะงวดนี้ให้แปดสองสี่สองหกแปดสามตัวสามสี่สองนะคะ
พี่น่ะแกพี่แกบอกว่า ถ้าเกิดว่าไม่ออกหน่อหรือไม่อะไรเนี่ยจะฟันทิ้ง
อืม
แล้วพอพูดได้อาทิตย์หนึ่ง เริ่มออกมาทีละหน่อสองหน่อจนตอนนี้ออกมาแปดหน่อแล้วเนี่ย
เหรอครับ
ปลูกมาสามปีไม่เคยแตกหน่อไม่เคยแตกเลย
อืม อืม ครับ
แล้วมาอยู่เนี่ยเก้าเดือนเนี่ยเนี่ยเพิ่งจะออกมาแตกหน่อเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยแปดหน่อเนี่ย
ค่ะ
ตอนออกหน่อที่แรกสองหน่อก็ถูกเลย
เจ๊ต่อมานานยังครับต่อ
สามสามเก้าสอง
ต่อมานานยังเจ๊
ต่อเพิ่งจะมาเนี่ย
เหรอครับ
มาเดือนนี้เหรองวดนี้เหรอ
ใช่เพิ่งเพิ่งจะมาเพราะว่าเนี่ยเพิ่งจะออกปีเนี่ย
อ้าว เฮงเฮงรวยรวย
ไม่เคยออกปีสักทีหนึ่ง
ๆอ่ะ
เนี่ยเพิ่งจะออก
สำหรับคลิปนี้ขอให้
แล้วดูเขาออกปีนะ
เอฟซี โชคดีมีโชคลาภ
ธรรมดาปีกล้วยออกไม่เป็นแบบนี้นะ
เฮงเฮงรวยๆนะคะ ขอบคุณเจ๊ดวงนะคะสำหรับความฝันแล้วก็ตัวเลขแนวทาง
แต่เนี่ยเป็นเป็นฉัตรเป็นฉัตรเหมือนดอกบัวเลยเนี่ย
ครับ
นะคะ เอฟซี
ปีกล้วยเป็นฉัตรสวยมากเลย
เดือน
เจ๊ดวงครับ ที่บอกว่าเจ๊ดวงที่ว่าฝันแม่นๆใครนะครับ อาจารย์นะครับ
ก็ไม่ใช่อาจารย์นะแก
เป็นพ่อบ้านในที่นี่นะครับ
ใช่ แล้วแกก็น่าจะมาแล้วแหละเพราะว่าแกไป
ใช่หนู เดี๋ยวให้ให้
พักหนึ่งแล้ว
เหรอครับ
ไม่นัดแกไว้ก่อนเนาะ
อืม เหรอ
จะไปตัดเอาไม้มาทำค้างครัว
อืม
นะคะเป็นตัวเลขของเจดวงนะคะเจดวงเป็นฝันนะคะเนาะ
แล้วดูปีกล้วยมันออกไม่เหมือนเพื่อนเลย
เป็นแนวทางเลย
เหรอครับ
ออกเป็นฉัตรเหมือนดอกบัวเลยดู
เหรอครับ
ค่ะฝันได้ เก้าเดือนติดได้จากแม่ตานี่นะคะ เลขทูปแล้วก็เลขฝันนะคะเก้าเดือนติดเด้อ
สามปีอะแม่แกปลูกไม่เคยออกหน่อไม่เคย
เหรอครับ
ชอบประจัดให้มันหวานลำลำเรื่อยเด้อค่ะ
ออก อะไรเลย แต่เนี่ยเนี่ย
อ่ะน้องเพชรได้จะบอกครับ ได้ยังเพิ่นได้ตัวใด
เพิ่นได้ สี่สองกับหกแปดจ้า
สี่สองกับหกแปด
จ้าเลขทูปสามสี่สอง
อืม
ของเจ๊ดวงเนาะ
ครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นถูกมาจากแต่ในตานีนี่มาอยู่เก้าเดือนก็ถูกทั้งเก้าเดือนเก้าเดือนเป็นกี่งวด
ถูกทั้งเก้าเดือนเลย ครับ